สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ครับ ครับผมมื้อนี้นะครับ ร่องมรสุมนะครับพาดผ่านบริเวณภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ผม มีกำลังอ่อนนะครับ ประกอบกับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ ยังคงมีฝนตก และก็ฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม ครับต่อไปนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับผม จากที่เห็นนะครับผมตอนนี้นะครับเริ่มมีเมฆนะครับก็โตขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราด้านทิศตะวันตกครับผม ครับเมื่อเบื้องฝนที่เกิดขึ้นจริงนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับผมตอนนี้นะครับผม เริ่มมีฝนตกกระจายนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรา หลายขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะส่วนมากก็คือบริเวณจังหวัดขอนแก่นหนองบัวลำภูแล้วก็เมืองเลยนะครับผมแต่ว่าทาง โอเคครับต่อไปนะครับ เป็น เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับผมตอนนี้นะครับ ตรวจกลุ่มฝนได้นะครับอยู่บริเวณจังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำภูนะครับ สกลนครบางส่วนแล้วก็ขอนแก่นนะครับแถบเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ ให้ฝนร้อยละ 40-60 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับให้ที่ 34-35 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ให้ที่ 23-26 องศาเซลเซียสครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับผมอุณหภูมิสูงสุดนะครับให้ อยู่ หลายจังหวัดมื้อนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 35 องศานะครับ อยู่หนองคายนะครับ อุดรนะครับ ขอนแก่น มหาสารคามนะครับ ส่วนต่ำสุดมื้อนี้นะครับ ให้ที่นครพนมนะครับ อยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสครับผม ครับผมมาเบิ่งคาดหมายสภาวะอากาศ ในฤดูฝนนะครับ ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 นะครับเนาะ ครับผมตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 13 นะครับผม ยังให้ฝนอยู่ที่ ร้อยละ 40 ถึง 30 นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ 17 นะครับสิให้ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 60 เป็น 70 ของพื้นที่นะครับ ส่วน ครับผมส่วน ข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน